ไม่รู้เหมือน
ยังไม่ออกเลยพี่เบียร์
เรารู้แล้วเป็นสมาชิกรู้ไงเคยเห็นหน้าเหรอ
ไม่เคย
เออ
อะไรนะ
สมาชิกสมาชิกอะไร เห็นหนูหนูจะได้
ใจรถอยู่ไหนอ่ะ
กุญแจรถอยู่บ้างพี่เปาจะโอ้พี่ปืนเอากุญแจรถให้คุณฟัง เห็นไหมไม่ไปอ่ะมันไม่ไปอ่ะมัน ชิโน่ค่ะ สามห้าจุดห้าข้างในอ่ะ นี่ดู
What is this?
โอ้ยเขาไว้แช่แข็ง
ปืนจับตูดมันดิ
เย้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ลิ้นปากนะครับลิ้นปาก
เดินออกแล้ว
เออออกมาแล้วดันทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าปล่อยนะ
เออเออ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก
คือถ้าเราเห็นลิ้นมันกระดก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 เนี่ยเหมือนก็จะมีอะไรอยู่ในคอหอยมาแล้วล่ะมันก็จะรู้แล้วว่าออกแน่นอน
แน่นอนหรือไม่ออก
มาแล้วอ้าแล้วอ้าแล้ว
เมื่อกี้โผล่ขึ้นมาแล้วอะ
มามา อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง อย่าเธอท้องได้ไหมล่ะ
เพราะว่ามันยาวด้วยไงพี่เบียร์แล้วมันก็ขด
ยาวพี่เบียร์ขดด้วย
ยาว ยาว
เมื่อกี้มันขึ้นนี่แล้วอะ
ลงวิ่งเหมือนเดิมลงวิ่ง
เออ
อุ้ยน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ก็ธรรมดา
เฮ้ยปล่อยมันอย่าไปละมือดิ
สงสาร
เอ้ามันก็ต้องเจ็บดิ
เพราะมันก็เป็นคงจะเป็นเรื่องปกติเนาะเอานิ้วล้วงคอมันยังจะอ้วกเลยอ่ะ
อ่า ใช่
น้ำตาไหลมันไม่ได้มันไม่ได้เจ็บหรอกแต่ว่ามัน
ตาเราไหลเลย
มัน
กลไกธรรมชาติ
อ้าวมันก็เจ็บเหมือนกัน อ้าวเหมือนก้างติดคอพี่นิดเดียวยังเจ็บเลย
เดี๋ยวลูกแป๊บเดียวลูก เอาออกให้
นี่ก็กำลังคลำหา กำลังคลำ
กระต่าย
เดินไปตรงที่เขาขายอาหาร
มันอยู่นิดเดียวเองอ่ะพี่กระต่ายเหมือนเขาจะขายอาหารกระต่ายอย่างเดียวเองครับขายกระต่ายนิดเดียวหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่ ตรงที่เขาขายอาหารพวกของกินอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
ขายของกินอยู่เต็นท์นู้นเลยฮะเต็นท์แนวยาวด้านนู้นครับ
แรกๆเลย ถ้าเขายังไม่เก็บนะเพราะว่าเขาเริ่มทยอยเก็บแล้วอ่ะ
เจยัง
เออ ไม่ขึ้นแป๊บนึง
ดันขึ้นมานั่นแหละ
เอาตอนนี้เราดันเราจับเส้นได้แล้วพอเราจับเส้นปุ๊บเราก็กำลังจะดันขึ้นมา
ดัน
อย่าอย่าภาค
อ่า
ศูนย์แปดสามสี่สี่สามห้าเก้าห้าเก้าเบอร์ใคร
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเว้ย
เดี๋ยวลูกขอแป๊บเดียวลูก
ไม่ต้องฝืนมันไปเลย
ปลายหนูอยู่ไหน
นำปลายมันให้เจอ
หกตัวค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดือนเลื่อน
ค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อ่ะ
ออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เมื่อกี้เห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
เห็น
ต้องมีมือที่สามจับคอมันแหงนไหม
ต้องปะ
จับ
เออ
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เปินเปิน ขึ้นมาพร้อมอาหารเลย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
มันเอาแค่ออกมาเลยอ่ะ
อ่ามันเพราะว่าเรายังไม่ได้รอให้มันย่อยหมด
ถ้ารอมันจะอุดนานเพราะว่ามันมีใส้ไก่ ใช้พิษ
ขอแป๊บหนึ่งลูก แป๊บเดียวลูก แป๊บเดียวลูก
ออกแล้วออกแล้วเลยพี่ปืนดึงเลยดึงเลยออกมาแล้ว
ยังไม่เห็นนะมือปลามันบัง
เห็นแล้ว
มือบางๆแป๊บนึง
นี่ไง
มีแหนบไหม
ไม่มีอ่ะ
กรรไกรได้ไหม
ไม่ได้
เว้ย
อ่าได้ละ
เอาละเรียบร้อย
เดี๋ยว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 
มันลื่นมันค่อนข้างลื่น โอเค
เรียบร้อยเย้ ได้มาแล้วนี่ไงพยาธิตัวเคืองนี่โหยังดิ้นอยู่เลยนี่หว่า
เดี๋ยวกลับไปให้ยาแก้